สวัสดีครับผม กลับมาพบ กับช่อง ป๊อกกี้ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว สินเชื่อเดนเกณฑ์ สินเชื่อรถแลกเงินนะครับ หรือว่าสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ นะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง <coughs> เรามารับชมกันได้เลยครับ ก่อนที่จะมารับชมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนี่นะครับ สินเชื่อเดนเกณฑ์นี่เนี่ย กู้ง่ายนะครับ สะดวกอนุมัติไว ใช้ทะเบียนรถ เป็นประกันนะครับ กู้ หนึ่งแสน บาทผ่อนเพียง สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาทต่อเดือนนะครับ สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์จุดห้าห้า บาทต่อเดือนถูกกฎหมายนะครับ รับพิจารณารถอายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับ ปี สองพันแปด ขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องจอดรถนะครับ ผ่อนได้ สิบสองถึงสี่สิบแปด เดือน ขอกู้ออนไลน์ได้เลยนะครับ กู้ออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่ต้องไปที่สาขานะครับ ก็คือสมัครใน เพจ ใน <coughs> Google เนี่ยนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับ รับรถยนต์ปลอดภาระนะครับ และรถยนต์ที่ติดไฟแนนซ์น้อย ปิดน้อยกว่า สามแสน บาทนะครับ จะมี <coughs> เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูว่าจะเป็นยังไงรายละเอียดนะครับ เขามีเว็บไซต์ของเขาเนี่ย เข้าไปเลยครับ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดนเกน ดอท คอม นะ แป๊บหนึ่ง เนี่ยเข้ามาแล้วครับ นี่นะครับ วิธีขอสมัครสินเชื่อก็ <coughs> เรามาดูกันเลยนะเขาไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับ อนุมัติไวด้วย ถูกกฎหมายด้วยครับเนี่ย วิธีการสมัครก็กรอกชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ ยี่ห้อรถยนต์ รุ่นรถยนต์ ปีรถยนต์ จำนวนเงินที่ต้องการ นะครับ แล้วก็กด <coughs> สมัครออนไลน์ จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ เก้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า นะครับ นี่สินเชื่อตัวนี้ สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์นะครับ เงื่อนไข การสมัครนี่นะครับ อยู่ในนี้หมดเลย รายละเอียดนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม นี่นะครับ เป็นแพลตฟอร์มของธนาคารนะครับ อยู่ในเครือของธนาคาร นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะกดลงทะเบียนให้ดู มาแล้วนี่นะครับ ไม่ต้องโอนเล่มนะครับ อนุมัติไวภายในหนึ่งวันนะครับ ถูกกฎหมาย เงื่อนไขก็เป็นไปตามของ ธนาคารกำหนดนะครับ ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ